เหตุผลที่แม่ให้มิลาใส่ชุดราตรีที่ร้านนี้ตลอดก็เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านเช่าชุดราตรีเด็กที่ทั้งสวยทั้งปังอลังการ และเจ้าของร้านดูแลดีมาก ใครอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถส่งชุดไปให้ได้ และที่นี่มีทั้งชุดราตรีเด็กชุดไทยเด็กสูทเด็กก็มี ใครมีพี่น้องต้องออกงานด้วยกันมาที่นี่คือครบจบในที่เดียว จะเด็กเล็กเด็กโตก็มีไซส์โทนสีก็มีให้เลือกเพียบ จะโทนหวานโทนเข้มก็สามารถเลือกได้ตามใจชอบ เรียกได้ว่ามาที่นี่แล้วชุดนั้นก็อยากได้ชุดนี้ก็อยากใส่เพราะสวยไปหมดเลยค่ะ ใครต้องไปงานปาร์ตี้งานวันเกิดงานแต่งงานงานรับรางวัลแล้วยังหาชุดให้ลูกใส่ไม่ได้ ลองมาร้านนี้รับรองจะติดใจค่ะ
อยากได้ชุดนี้ อุ้ยน่ารักแต่มิล่าใส่ไม่ได้อ่ะ แม่ใส่เอง น่ารักมากเลยดูดิ อุ้ยชุดน่ารักมาก น่ารักทุกชุด คุณคุณปีนี้ ชุดนี้มิล่าเคยใส่ ดูดิ สวยมาก น่ารัก ชุดนี้มิล่าเคยใส่